อ่ะพี่ชันค่ะซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราว รักเล่นกล
ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาดูสำหรับเอ่อ first อี พี
อืม
ของ Affair รักเล่นกลนะคะ รักเล่นกลก็จะเป็นเป็นซีรีส์ในแนว Girls Love
ค่ะ
นะคะ เรื่องราวความรักของเด็กผู้หญิงสองคนที่เติบโตมาอยู่ในบ้านเดียวกัน คนหนึ่งเป็นลูกเจ้านาย คนเป็นลูกแม่บ้าน
อืม
แล้วก็ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ใกล้ชิดกันมาเรียกว่าโตกันมาโตมาด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลย แอบมีความสัมพันธ์ทางใจกันโดยไม่รู้ตัวเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ในความรู้สึกที่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นั้นกับมีความพลิกผันอะไรบางอย่างที่มันเป็นการกลับทางกันก็เลยชีวิตก็เลยต้องแยกย้าย แล้วมันก็กลับโคจรกลับมาเจอกันอีก ซึ่ง มันเล่าไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันจะ <laughs> พยายามจะพยายามจะเล่าแบบประมาณหนึ่งประมาณ
อีกนิดนึงเดี๋ยวก็ได้ดูละเออ
ค่ะ แล้วก็มี ชายหนุ่มคนหนึ่งค่ะที่ไปหลงรัก แล้วก็ มันก็เลยมีความ affair เนาะ
อ่า
มีความเป็นชู้เกิดขึ้นค่ะ
อืม
ตื่นเต้น
อ่ะ
อืม
อ่ะแต่ละคนเล่นเป็นอะไรยังไง character ยังไงบ้าง
ค่ะซอนซอนญ่ารับบทเป็นเสียงเพลงค่ะเป็นลูกเจ้านายค่ะ
ส่วนหมีรับบทเป็นวันวิวาค่ะเป็นลูกแม่บ้าน
ใช่ <laughs> เป็นแค่แป๊บเดียวค่ะแล้วก็เดี๋ยวชีวิตก็จะพลิกผัน <laughs> สลับกันค่ะ
ค่ะ แล้วป๊อปเล่นเป็นอะไรคะ
ครับป๊อปครับรับบทเป็นเอกครับ
อ่า
เอกเป็นใครคะ
เป็นคนดีคนหนึ่งเนี่ยแหละ
เขาดีใจมากเขาได้เล่นเป็นคนดีสักทีหนึ่ง
เป็นคนดีแล้ว
อ่า
อ่ะพี่เอกคะ cast นี้มาได้ยังไงคะ
cast นี้มาได้ยังไงก็ ก็ต้องบอกว่าทำ casting
อืม
กับน้องๆเยอะมากครับเพื่อดูแบบว่าเคมีแล้วก็ดู acting อะไรอย่างเงี้ยครับว่า เราจะรู้สึกจั๊กจี้กับใครอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ก็มาลองเอ่ยที่คู่นี้
จักรจี้กับแก
เจอกันสิ
เออวันนั้นเพลิน มาแนวแบบ มาดีอ่ะวันนั้นวันนั้นเคมีเข้ามาแบบเออเราดูว่า จากตัวละครของ วันวิวากับเสียงเพลงอ่ะมันจะต้องมีความแบบ พื้นฐานคือความเป็นเพื่อนที่โตมาด้วยกันแล้วก็ตัวลูกหมีกับซอนญ่าเองอ่ะเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับในชีวิตจริงมีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่งพอทำงานไปเรื่อยๆเออเราก็เริ่มมองเห็นเคมีอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
การการดึงเคมีของแต่ละคนออกมาให้มันแบบเข้ากันมันมันยากไหมอะพี่
พี่ว่าของพวกนี้มันสร้างกันยากเคมีอ่ะสร้างกันยาก
อ่า ค่ะ
มันอยู่ที่ธรรมชาติและจับแมทแล้วมันใช่หรือไม่ใช่
อ่าฮะ
ต้องถามน้องๆพี่ก็พี่ก็เชื่อว่าเขาเองก็อาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วคนดูแบบพวกเรา
อืม
ที่พูดคำว่าเคมีเคมีบางทีเจ้าตัวก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรหรอฉันทำอะไรหรอที่เธอชอบ
ใช
แต่พวก่เราก็น่าจะชอบกันเหมือนที่พี่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนคนนี้ เอ่อ อภิชาตบุตร
ครับครับผม
เป็น boy love เขา
หนึ่งหนึ่งในสิบสองจาก Pit Babe ค่ะ
ใช่ครับ
ใน Pit Babe เขาเล่นเป็นตัวร้ายมากเป็น winner ทุกคนคงจำเขาได้มาเรื่องนี้เขาเปลี่ยนไปเลย
เป็นคนดี
เป็นคนดี
เขาเปลี่ยนไปมาก
คนดีมากครับ
เขาเปลี่ยน
เพิ่นว่าเรา
อันนี้ดีจริงใช่ไหมคะ
ดีจริงครับ
ดีจริง
เพลินพี่ ตาดีไปเงินไปเห็นส่วนดีๆในตัวป๊อป
อ๋อ
เออ
ก็เลยเอ้ยป๊อปน่าจะเป็นเอกได้
ครับ ไม่ปกติบอกก็เป็นคนดี
<laughs> ป๊อปน่าจะถูกแบบ เป็นจริงๆเขา ป๊อปเป็น จริงๆตั้งแต่ day one ที่เจอป๊อปอะ เห็นตัวใหญ่ๆอะแต่เป็นคนแบบใจเขา sensitive มากอะแล้วเรารู้สึกว่าพออ่านบทของตัวเอกอะครับ มันมีบางมุมที่เราคิดว่าเออเราป๊อปสามารถดึงตัวตนของป๊อปออกมาให้คนเห็นตัวจริงของเขาได้นะแต่อย่างใน Pit Babe มันก็เป็น character ตัวละครแหละครับเพราะว่าตัวจริงป๊อปคงก็ไม่เคยเห็นป๊อปไปท้าตีท้าต่อย <laughs> ปากร้ายใส่ใคร <laughs> ใช่ไหมฮะ
ต้องเป็นงั้นครับ
เห็นว่าลูกหมีกับซอนญ่าก็คือเรื่องนี้ก็คือเรียนหนักมาก
ใช่ค่ะมีเวิร์กช็อปเยอะมากๆเลยค่ะเวิร์กช็อปต่อเนื่องจริงๆก็ซาร่ากับหมีไม่ได้
ยังไงบ้าง
work กันแค่สองคนค่ะแต่ก็จะ work สองคนเป็นหลักแต่ว่ามีป๊อปมา work ด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าสามตัวละครนี้ก็จะเข้าด้วยกันบ่อยค่ะทั้งสองช่วงอายุเลยค่ะ
จริงในเรื่องนี้ก็ยังมีนักแสดงอีกหลายคนนะนะคะ
ใช่ค่ะ
มีซุงกิดาการมีบอนส์
มีบอนส์
อืม
มีพี่อุ๋มพี่เอ็
มี
อืม
มพี่แนนชลิตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ถามสองสาวเลยค่ะการได้มาเล่นซีรีส์ Girl Love เป็นเรื่องแรกความรู้สึกในการเหมือนได้ถ่ายทอดเรื่องราวความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆซาร่าว่าก็ไม่ได้ต่างจากผู้ชายกับผู้หญิงอะค่ะเพราะว่าจริงๆความรักมันก็คือคือความรักค่ะไม่ได้มันไม่มีข้อจำกัดว่าเป็นเพศหรือว่าฐานะไหนค่ะแต่ตอนแรกคือยอมรับว่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเล่น Girls Love มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ดีใจมากๆที่ได้เล่นกับหมี
ใช
<laughs> เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันค่อนข้างบ่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนเข้ากับบทจริงๆอะค่ะมันก็ต้องมีอะไรปรับหลายๆอย่างทั้งแบบตอนอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็
่
แตะเนื้อต้องตัวอะไรเงี้ยมันก็แบบอาจจะต้องลึกซึ้งขึ้นแล้วก็ความรู้สึกอะไรเงี้ยค่ะ
ลูกนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็คือตอนแรกสารภาพเลยว่าหมีก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าความรักของ Girl Love อะมันจะเป็นรูปแบบไหนค่ะแต่ว่าตอนที่ทำ cast อะ รู้สึกว่าเหมือนใช้ nature ความเป็นตัวเองเข้าไปหมีรู้สึกว่าธรรมชาติของคนที่รักใครสักคนหรือว่าชอบใครสักคนเป็นแบบไหนก็เลยลองเข้าไปเล่นแบบนั้นดูค่ะ
มีเขินกันเองบ้างไหมคะ
โอ้ไม่เหลือค่ะ
ด้วยความสนิทกันมันยากขนาดไหนในการต้องเล่นเข้ากันนะคะ
เออมันยากเออ
หมีว่ายิ่งสนิทอ่ะ
เออ
ยิ่งยาก
จะยิ่งเขิน
อืม
พอรู้สึกว่าพอสนิทกันในรูปแบบเพื่อนแล้วแล้วต้องมา love scene กันในรูปแบบของคนรักอ่ะ การมองตาให้มันเกิดความรักที่แบบแตกต่างขึ้นอ่ะมันมีความลึกซึ้งมากขึ้นแล้วก็ มีความแบบจ้องตากันก็จะหลบตากันแหละแบบนึงเพราะว่าเขิน
อืมกับการที่เป็นยูริเรื่องแรกของค่ายด้วยพี่ชอนคาดหวังขนาดไหนกับเรื่องนี้
เวลาทำงานทุกเรื่องก็คาดหวังทุกเรื่องอะค่ะ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวว่าเป็นยูริหรือเป็นเป็นอะไร
ใช่
แต่ว่าก็คงจำกันได้ว่าเมื่อปีที่แล้วเราเริ่มทำเอ่อ Boy Love เรื่องแรกก็คือ Pit Babe นะคะ แล้วก็มาทำรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเป็นเรื่องที่สองงั้น Affair เป็นเป็น Girls Love เรื่องแรกงั้นทุกครั้งที่ทำอะไรที่คือปกติทำงานก็จะตื่นเต้นกับงานที่ออกมาทุกเรื่องอยู่แล้ว
อืม
แต่พอมันมีคำว่าครั้งแรก
อืม
มันก็จะแบบตื่นเต้นมากผิดปกติเกินปกติไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ก็ต้องยอมรับว่าลุ้นลุ้นเพราะว่าอยากรู้ว่าคนดูจะชอบ Girls Love ในในแนวแบบของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าตลาด Girls Love มันอาจจะยังมีคอนเทนต์ในแนวนี้ไม่ได้เยอะมาก ก็ก็เลยคิดว่าแบบเราก็น่าจะมีโอกาสที่คนดูในแนวนี้ที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็อาจจะแบบได้มาดูกันเยอะๆ แล้วก็ตอนนี้เรื่องชอบไม่ชอบก็คงจะเป็นแล้วแต่แล้วแหละ แต่ว่าพวกเราก็ตั้งใจทำงานกันมาอย่างแบบอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องที่มาจากนิยาย
ค่ะ
ด้วยนะคะบทประพันธ์ของเจ้าปลาน้อย ซึ่งเขาโด่งดังมากๆในในในเรื่องแนวนี้อยู่แล้ว ซึ่งก็แน่นอนค่ะก็จะมีแฟนนิยายที่ตามมาดู
อ่า
เนี่ยแฟนนิยายตามมาดูก็อาจจะมีความเอ่อคือเวลาอ่านนิยายก็ต้องเข้าใจว่าจินตนาการต่างๆ นานานั้นมาถึงเวลามาดูจริง ๆ แล้วตรงไหมหรือไม่ตรงหรือดีกว่าหรือสนุกกว่าหรือน้อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เราก็ต้องพยายาม balance ดูดีๆแล้วว่าเวลาซีรีส์ที่ทำจากนิยาย ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะว่ามี fan base อยู่แล้วแล้วตามมาดูกันเยอะ อันนั้นก็เป็นข้อดี แต่ว่าเราก็ต้องทำบางอย่างให้มันเข้ากับจินตนาการหรือความคิดของคนที่อ่าน ทีนี้เวลาอ่านหนังสือกับกับดูซีรีส์มันก็เป็นคนละสื่อกัน มันก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วเราก็จะต้องพยายาม balance ทุกอย่างให้ให้มันพอดีให้ได้ให้ทุกคนคิดว่าทุกคนจะชอบ แล้วเราก็นั่งคอยใจเต้นลุ้นว่า เอ๊ะเขาจะชอบหรือเปล่านะ อันนี้เรื่องนี้พี่เอสลุ้นมากค่ะ
ยังไงครับพี่เอ
คนดูจะชอบหรือไม่ชอบอ่ะก็คือหลังจากวันนี้
อ่า
ใช่ไหมครับแต่พี่อ่ะดูก่อนทุกคน
อ่าฮะเป็นไงคะ
พี่ชอบ
<laughs>
<laughs> นี่ไม่รู้พี่ชอบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็โดนตกไปเรียบร้อย
อ่า
อ่า
โดนลูกตัวเองตก
โดนลูกตัวเองตกไปเรียบร้อยไม่หรอกครับคือพี่จะทำงานในในส่วนของ post production นะเนาะเพราะฉะนั้นตอนที่มันถูกเรียบเรียงเล่าเรื่องร้อยเรื่องแล้วแล้วตัดต่อออกมาจนสมบูรณ์เนี่ยพี่ว่ามันก็เป็นอีกอรรถรสหนึ่งในรูปแบบของซีรีส์ที่เรามีภาพมี
ค่ะ
acting ให้ได้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมมี sound มีทุกอย่างความสวยงามทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าใจฟูเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้จักตัวละครมากขึ้นเห็นเขาชัดขึ้น ถ้าถามว่าแบบอุ้ยดูแล้วจิ้นหรือฟินอ่ะพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่คนดูจะต้องรู้สึกหลังจากที่ได้ดูอะครับแล้วคุณถึงจะมาตัดสินกันว่าแบบเออเราชอบหรือไม่ชอบจิ้นจังเลยฟินจังเลยแต่ตอนที่ทำงานอ่ะเรารู้สึกแค่ว่าแบบ น้องๆทั้งสามคนก็ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครซึ่ง พี่ก็เป็นทั้งเหมือนกับเป็น หัวหน้างาน เป็นทั้งคนตรวจงานเป็นทั้งคนดูคนแรกเพราะฉะนั้นพี่ก็จะดูในในในใจที่แบบเป็นคนดูแหละครับเป็นคนดูพี่ก็รู้สึกว่า
หัวหน้าเด็ก
เออเขาทำให้พี่รู้สึก เข้าใจตัวละครได้แล้วก็เข้าใจในรูปแบบความสัมพันธ์ที่มัน คำคำเดียวทำไมไม่พูดออกไปวะอะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ยชีวิตมันก็จบแต่ถ้าพูดอะจบอี
เอาจบเลยจบเลย
พี หนึ่งจบเลยนะ จบเลย
ถ้าพูดจบเลย
จบเลยเออครับ
ฝากเพลงด้วยนะคะเรื่องนี้เพลงเพราะคงได้ฟังกันบ้างแล้วเนอะร้องกันเองค่ะ
ใช
ฝากเพลงห่น่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็น
ฝากเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ เพลงชื่อว่าอย่างที่ฉันนั้นเป็นของเธอ
ที่ฉันนั้นเป็นของเธอ
หมีกับซอนก็คือร้องเองเลย แอบจะบอกว่าเสียน้ำตาเพราะว่าเพลงนี้มาแล้ว
ใช่ <laughs> เพราะว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตแล้วพวกเราก็ตั้งใจมากๆแต่ว่าที่มันลึกซึ้งกว่านั้นคือเพลงมันแบบมันครอบคลุมซีรีส์เรื่องนี้แล้วมันเป็นเพลงเพลงเดียวที่มีความหมายแบบตรงไปตรงมามากๆแล้ว มันชัดเจนอะว่า
คือมันสะท้อนของสะท้อนความคิดของตัวละครเลยว่าเสียงเพลง
ตัวละครใช่
รู้สึกยังไงกับวันวิวาห์วันวิวาห์รู้สึกยังไงกับเสียงเพลงค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยว เอ็ม วี ก็จะตามมา
อ่า
เดี๋ยวเตรียมปล่อยเลย
ปล่อยวันนี้เลย
วันนี้ได้มามีโอกาสได้มาดูตอนแรกกับแฟนๆรู้สึกตื่นเต้นหรือรู้สึกไงบ้างเพราะว่ามี inter fan ก็มาด้วย
ใช่
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ นั่งดูผลงานการแสดงของตัวเองเนาะแบบจริงจังแล้วก็ดูพร้อมคนอื่นด้วย คือจริงๆมากกว่าตื่นเต้นคือเขิน แล้วก็ดูพร้อมกับซอนญ่าจริงๆเราสองคนก็แอบคิดว่าการที่นั่งดูตัวเองอะคือมันจะเป็นความรู้สึกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ตื่นเต้นค่ะจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่วันที่ปิดกล้องแล้วอยากดู <laughs> อยากแบบอยากเห็นวันนี้ก็ทุกคนก็จะได้เห็นพร้อมๆกันนะคะ แอบเขินอยู่
เอาไปดูหนึ่งเดียว
พี่ป๊อปเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็อยากรู้ด้วยว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเพราะว่าปอก็ยังไม่ได้เห็นแบบ
ตอนนี้
อะไรเลยสักเท่าไหร่
พี่ชอตจากการวางแผนต่อยอดไปต่างประเทศเราวางไว้ยังไงบ้างแล้วไหมคะ
คือ เอ่อ intro ไว้ก่อนแล้วกันว่าก็ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์ยังไม่ได้ยังไม่ได้ on เลยเนาะแต่ว่ามีต่างประเทศติดต่อเข้ามาเยอะมากหลายๆประเทศค่ะก็อยู่ในระหว่างการคุยกันแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวพอจบซีรีส์แล้วก็คงมีโอกาสได้เดินทางไป ไหนๆหลายๆประเทศแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็ก็เข้ามากันมีงานเข้ามาแล้ว
ก็จริงๆต้องบอกว่า feedback จริงๆดีมาตั้งแต่ตอนที่ปล่อยไป pilot ตอนที่ประกาศ line up นะครับก็ดูจากยอดวิวแล้วก็พอลง YouTube ไปก็ worldwide ซึ่งวันนี้ตลาดของ Girl Love เนี่ยคนทั่วโลกก็ ก็ถามหาแล้วก็มองหาคอนเทนต์ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในลักษณะของ Boy Love เองก็ดี Girl Love เองก็ดีเนี่ย ไทยน่าจะเป็นเมืองหลวง <laughs> ไปแล้วหรือเปล่าเพราะเรามีมีคอนเทนต์ประเภทนี้เยอะมากๆจริงๆครับเพราะฉะนั้นมันมันก็เป็นความคึกคักของอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ พี่ว่ามันเป็นโอกาสดีที่ทำให้แบบคนได้เห็นงานเราเยอะขึ้นด้วย
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
นะครับ ไม่กล้า <laughs> แต่ว่า เอ่อในเรื่องนี้ครับสำหรับ Affair รักเล่นกลนะครับพอหลังจากจบออกอากาศนะครับทางช่องวันปั๊บเนี่ยทุกวันศุกร์สอง เอ่อ สี่ทุ่มสิบห้านะครับเราก็จะลงเป็น Uncensored Version ทาง YouTube Channel นะครับของ Change สองห้าหกหนึ่งด้วยทันที
อืม
แล้วก็รับชมได้ worldwide เลย
อ่า
ทุกประเทศครับ
สองเวอร์ชันนี้มันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะพี่เพีย
ชื่อก็บอกแล้ว
เออ
อัน
คือคือต้องยอมรับครับว่าเออจริงๆแล้วในในเชิงของการออกอากาศในทีวีก็จะมีข้อจำกัดของกองเซ็นเซอร์ของแต่ละช่องนะครับแล้วก็เอ่อ ความ ซีรีส์ทุกๆเรื่องอะเนาะมันไม่ได้เกี่ยวแค่แบบ เอ่อ girl love boy love หรือใดๆเนี่ยละครซีรีส์ปกติก็มีข้อจำกัดของ love scene หรือความรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว กับอีกอันนึงก็คือพอถ่ายมาเนื้อละครค่อนข้างเกิน <laughs> ก็ต้องหั่นละครออกเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเวอร์ชันในทีวีก็จะได้ในรูปแบบที่อยู่ในกรอบแต่ว่ายังคงสมบูรณ์ในเชิงของการเล่าเรื่องเพราะฉะนั้นก็ยังอยากให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าสนใจอยากดูอะไรที่มันมี
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ อืม
มากกว่า
อ่าฮะ
ก็ตามเข้าไปที่ YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง อย่างวันนี้ก็จะได้เห็น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า อ่าอยากให้แต่ละคนการันตีความสนุกของเรื่องนี้กันบ้าง
อืม
อ่ะพี่ป้อมไหมคะ
ครับก็ เรียกว่าครบรสดีกว่า ก็มีทั้งความสนุกตื่นเต้น แล้วก็ดราม่าฉ่ำด้วย ก็อยากให้ติดตามกันไปทุกๆ อี พี เลยแล้วกันครับ
ดราม่าฉ่ำนี่คือป๊อปฉ่ำใช่ไหม
ป๊อปฉ่ำ
ป๊อปฉ่ำให้ทุกคนแต่ละตัวละครก็จะมีความดราม่าในแต่ละมุมแตกต่างกันไป
เบื้องหลังในกองถ่ายก็ฉ่ำคือน้ำตาแบบ
ฉ่ำจริง
อาบ อาบ
อาบจริง คนละมูดกับที่เธอเคยถ่ายทุกเรื่องที่ผ่านมาเลย
ครับ
ค่ะก็เรื่องนี้คือถ่ายมาทั้งหมด ยี่สิบสอง คิวนะคะ ไม่ร้องไห้อยู่ประมาณ สอง คิว <laughs> คือดราม่าค่อนข้างเข้มข้น แต่ก็มีโรแมนติกซะส่วนใหญ่อะค่ะ แต่ดราม่าก็แซมๆเข้ามาให้มันครบรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามตัวละครเสียงเพลงวันวิวาแล้วก็เอกแล้วก็ตัวละครทุกตัวในเรื่องเลยค่ะ
ค่ะ เออก็คือซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ Girl Love เรื่องแรกของเราสองคน แล้วก็เป็น Girl Love เรื่องแรกของทางค่ายแล้วด้วยก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามนะคะ ทุกคนมีความตั้งใจกันมากๆ แล้วก็เต็มที่มากๆ คือมันไม่ใช่แค่ Girl Love ที่เป็นโรแมนติกน่ารักกุ๊กกิ๊ก แต่มันเป็น Girl Love ที่เข้มข้นดราม่าครบรสจริงๆ อย่างที่ทุกคนบอก คือก็อยากให้ติดตามแล้วก็ฝากผลงานชิ้นนี้ของพวกเราด้วยนะคะ
ครับชมอะไรได้ยังไงได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะพี่เอสค่ะ
อะไรนะครับ
ชมที่ไหนยังไงบ้างอีกทีสิ
เออชมที่ไหนยังไงบ้างย้ำอีก
โอเคครับเอ่อก็ทุกวันศุกร์นะครับสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สามารถดูได้ทั่วโลกเลยพร้อมกันนะครับหลังออกอาจจะจบนะครับก็ประมาณสักห้าทุ่มสิบห้าเนาะ YouTube Change สองห้าหกหนึ่งครับผมแล้วก็สำหรับในไทยก็สามารถดูได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Yriety ครับ
ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบอยากให้ทุกคนชอบแล้วก็รักซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ตัวละครทุกตัวในเรื่องนี้เหมือนกับที่พวกเราทุกคนทีมงานตั้งใจทำงานค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครั
ขอบคุณ
ะ
บ
ค่ะ